เริ่มเล่นกันทีมช่างเครื่องเย็นครับ
ลงไปเตะบ่จุฬา ลงไปเตะบ่
เบอร์สิบเอ็ดครับ อ่าบอลออกข้างสนามไป โอเคครับ บอลอยู่ที่เบอร์หนึ่งครับ อยู่ที่แฟรงค์ไลกาดบอลออกข้างสนามไป นะครับ เบอร์แปดเป็นคนเล่นบอลครับ ไปที่ป้อมปิดครับ อ้าวบอลไม่ได้จ่ายครับไปเปล่า
เอาต่างย่างสวนกล้องกู
โอ้ขอโทษอยู่
เออ
เยี่ยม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 
จะเข่าบ่เข่า
เยี่ยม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 เฮ้ยที่ละลูก
อ่าเริ่มต้นที่เบอร์สิบเอ็ดครับ ออกข้างสนามไปครับ
เอามันตากแดดขึ้นมามันนะครับพี่
มันสิตันพ่อลิงน่ะ
พูนห่ม บ่ห่มมันไปทางพูน
เริ่มเล่นกันที่จอจอจอแฟงไร้กาดครับเบอร์ยี่สิบเอ็ดของเรา
ไปมันฮอดทางนี้ละไป
รูปรอนะครับตัวนี้ จากต่างประเทศ
ปฏิสมมติสอนมันสูงตัว
เริ่มต้น
นี่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมลูกเยี่ยม
มาครับ ไปชี้ครับ
ไปไปไป
แทงมาป้อมปิด
ไปแล้วมันมากเลยยิง
เบอร์สิบสองว่าไง
โอ้ยิงเขาความมันใจโอ้
ไม่ผ่านอ้าวโต้กลับเร็วครับว่าไงครับ
ย ว่าไปยังเขาบอล
ขาอ่อนครับอย่าลงนะครับห้ามลง
นี่ เยี่ยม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 
ขาอ่อน
ปกติสมมติสอนมันสูงดอกหน้า
มาเป็นแฟรงค์ครับเบอร์ยี่สิบเอ็ดครับ เบอร์สิบเอ็ดครับซาต้าคืนหลังไป คืนหลังไปมองเพื่อนนะครับ ยังไม่จ่ายนะครับยังไม่จ่าย มองเพื่อนมาแล้วเบอร์หนึ่ง ยังขึ้นไม่ได้ครับบอล มองหาเพื่อนครับคืนหลังไป
บักไก่บ่ลูกกูบักไก่บ่ลูกกับตัวตัวไม่ผู้ใดยิงได้ดอกแต่บอลนี่นี่ละนี่ก็ไปละฮัม
อ่าบอลออกข้างสนามครับ
ไม่ยกไผ่ก็จำมาแล้วรู้ตัวตัวนั่นเห็นป่ะเป็นไผ่ลงมาหรอ
ต้องหันหน้าขอโทษนะ
เนี่ย
ย่างย่างตัดไปตอนนั้นน่ะ
ไก่ซิ่งเล่นบอล ขอเปลี่ยนตัวครับมาแล้วไผ่พงศธร
อี อี
อ่าลูกเปล่าครับ จับมือกันครับ
เรามีวีเออาร์นะ
ให้อภัยกันครับตัวนี้
โอ้เรามี วี เอส นะครับ กรรมการขอดู วี เอส ได้นะครับ
กรรมการระวังแก้วหกนะครับ แก้วหกแล้วสนามมันจะลื่นนะกรรมการ อย่าเห็นแก้วเพื่อนกรรมการไอ้สนาม เดี๋ยวครับคุยกันเลยครับฟรีคิกครับ ยิงหรือเปล่ โอ้โห เริ่มเล่นเบอร์เบอร์แปด เบอร์แปดไปยังก็ไปยืนแบ็คแต่เตะเขาเพื่อจะให้ลูกละห้าร้อยไหมไม่ยืนกองหน้าทำไม ลูกละห้าร้อยนะครับจากเซียนหนุ่มพันเปอร์เซ็นต์เบอร์แปดยิงเข้านะครับถ้าเบอร์แปดยิงเข้า ทางแฟงเบอร์ยี่สิบเอ็ดครับ ไปที่ไผ่พงศธรเบอร์ยี่สิบเก้า ยังไม่จ่ายจ่ายไปแล้ว เอาแล้วครับ แหมบอลออกทางสนามไป
ยังศูนย์ศูนย์อยู่เนาะ
หนึ่งศูนย์แล้ว
ฮะ
หนึ่งศูนย์
ผู้ใดหนึ่งหนึ่งข่าวบ้าง
เป็นลูก
ไก่ซิ่ง
ฮะ
เล่นจากข้างสนาม
ไก่ซิ่ง
มูมูน้องจี้บ้าง
เออเปิดจักเทือนในมันฮอน
ของยางตัดไปตัดมาอยู่ดิเขายิงกันนะ อืม
มาแล้วครับเบอร์ยี่สิบเก้า
อุ้ย โอ้
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย เย็ดแหงแล้ว เย็ดแหงไปเลยเนี่ย เปิดเลยมาแล้วโอ้โหลูกนี้เอ้าไปยังไงถูกยิงหน้าประตูตบติดขึ้นไปจ่ายให้เพื่อนไม่ได้
ไปดึงออกมา
ลูกนี้ฟาวล์ครับ
เจ้าหน้าที่สนามดึงออกมาก่อนผู้ใดมั่ว
เปลี่ยนตัวครับ
ฮะ เตะบอลแต่
ผู้ใดก่อนครับ
เตะเนี่ย
ผู้ใดก่อน
เตะเนี่ย
ว่าผู้ใดสวนเด็กก่อน
ก็คนนี่โย โยเจ้าของสิล่มเด้อเพราะว่าเขามีแต่เด็กน้อย มีแต่เด็กน้อยเด้อ
อ๋อคุณนี้เป็นลูกเปล่านะครับต้องการเตะออกทางสนาม
มึงหันกันล่มแต่ว่าเขา
โอ้โห ตรงกรอบนะครับ ติดเซฟลูกนี้
เอาโทรเอื้อนนั่นพ่อโอมาเตียนะจ๊ะ
โยโยไปเอิ้นพระโอมาเตะไป
เอื้อนนะโอมาเตียนะแล้วอยากเตะ
เอาไปลูกโอ้ ยอมยอม
ไป
เออไปเอื้อนเลยแล้วอยากเตะแล้วเตรียมเกลือป่ะน่ะไปไปเอื้อนเลยไปไปห้ามกันออกมาไป
เออไปเอิ้นเลยไป เออ
เออแล้วเตรียมเกลือแล้วไปแล้วจะเสียใจ
ไปเอิ้นแล้ว
แล้วแต่ว่าสระน้ำเขาไปเด้อ
ไปเร็วเร็วเร็ว
ว่ายน้ำใส่กันละ โอ้โหลูกกลางอากาศสูงเลยครับ เบอร์ยี่สิบเก้า
เอ้ย ไม่จ่ายอ่ะ
ไม่เข้าครับ
ไม่จ่ายเข้าแล้วนะนี่
อุ้ยบอกเขาว่านั่นเขาเหมือนแห้งแล้วพวกนี้น่ะบอกเขาเฮ็ดเป็นนั่น
ว่าเมื่อกี้จ่ายเข้าเลยดิบอกแฟงก็ไปแล้วเมื่อกี้นี่
เขาล้นเขาล้นหน่อยๆนี่น่ะ เขาเหมือนแล้ว
เสือขาวอ่ะ
เออ นั่นละ
ออกมาที่ลูกเก้าครับไทยพงศธร
ซุ้มซุ้มมาเชียงแห้งเหลือๆเลยนะ
ออกทางสนามไป
เขาเขาอุดเลยบ่นะ
มาที่ยองยองจับ
เอาไหมดู
โอ้ยออกแข้ง เวลาเราไปเที่ยวอบตโพงามนะครับนี่สนามบ้านโพงาม
เอา
ออกข้างสนามไปครับ
บอกเขาไปแล้วว่าเรียนอะไรน่ะ
ง่าย
เขาดับจุ่มกันไหมฮะ ชี้ชี้ถอยลงมาชี้
ซาบะเบอร์ยี่สิบเอ็ดยิงออกข้างสนาม
เออดี
ขอบคุณหลายครับ
เสียได้หน่อยวะเดี๋ยวนี้เสียได้หน่อย
เขาบอกแผนเขาไปแล้วบอกเขาแล้วว่า
เอาวะ
อยู่เงี้ยพี่มีเสือมาหน่อยเสือขึ้นเลย
ไล่เวลาไล่บอลยังไงก็บอลน้ำเขาแล้ว เขาไล่เป็นระบบพวกนี้นะกำลังสู่ได้หน่อยว่าได้สู่พิมพ์สีดำมาได้
ยืนจุ่มกันสามตัวนี้นี่ไปซ้ายเอา
เออนั่นละนั่นละไปไป
ไอ้เหี้ยสองคนพร้อม เฮ้ยเฮ้ย อย่าแตกอย่าแตกลงมา
ชี้ถึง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 
ไป
กลับมาเอาไป
จิ้มได้จิ้มได้ชี้อย่างมา
ยิงไปแล้วโอ้โหไม่ยิงน้ำใจเพื่อน
เลยนะผู้เดียวนะ
หัวใจไม่ห่างนั่งใหม่นี่ครับเนี่ย
นั่นละนั่นละ
หัวใจสาวๆไม่ห่างนั่งใหม่
ไปเขาบอก
ถ้าเปิดน้ำไล่ตาบัดท่านก็เหรอ
กำลังสูบอะไร
เหงาแดดพร้อม
โอ้เรามันจะกินน้ำตาแข็งอยู่เดี๋ยวนี้นะ
<laughs>
ว่า
เหงาแดด
พวกนี้เขาไม่ตะคิวดอกเขาได้ตลอด
ตัดเปลี่ยนจากเบอร์ยี่สิบเอ็ดครับ จากไปผู้สอนชุดที่สอง
เอา เออคุณหาป้า
ไว้นั่นละ
มันกล้ากระแทกเลยวะเนี่ยนั่นเฮ้ยอย่าว่า
โอ้โห
โอ้จากตัวสกัดครับก็ปิดมาแล้ว
ไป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 
เดี๋ยวรถเดี๋ยวเลยยิง
เอาแล้วลูกนี้ใจหรือเปล่ายิง
นี่
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ไอ้อาจจะ
ก็ต้องเล่น
บ่เกาบ่เกาบ่
ไม่เข้าตาครับ
ปล่อย
เกาเกีย
แต่ว่าแป้งก็มันเข้าตาไอ้
ไปเลย
เขาก็มั่นใจเขาอย่างยิง โอ้แน่นอนแน่นอน เด็กสร้าง Donkaew เขาเก่งอยู่ดิ
เอาแล้วเบอร์ยี่สิบเก้าไปแล้วอ่า
นั่นละนั่นแหละ
โอ้โห
ไอชิมาแล้วเข้าไปมายี่สิบเก้าใจเพื่อน
ไทยกับเก่งเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยแฟกกี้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  แฟกกี้
อ้าวสามร้อยมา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 อาชีแล้ว ทีมไหนชนะนี่มองถึงแชมป์
ไอ้บอกว่าอย่าเรียนนะว่าบอกบอกเขาที่เขาบอก
ชนะเข้าชิงเลยนะครับ
เสมอนี่จังไรจุดโทษบ่หรือว่าต่อเวลา
ยี่สิบแปดครับ เบอร์ยี่สิบเอ็ดครับ
ต่อเวลา
อ่า
ต้องต่อเวลาสิบนาที
ทีมรับมาทีมป้าย
อืมต่อเวลาสี่นาที
ทีมไหนชนะมองแชมป์เลยนะครับเข้าชิงทันที
เอ้าเหี้ย เฮ้ยเฮ้ย อ้าว เรียบร้อย
ดีใจไม่ถึงสิบห้าวินาทีนะ
ดันทีเขาไม่ได้ดอกก็ดันดันยังวัดกัน
สองเลย
บ่เมื่อกี้ปั๊มบอลแพ้เต้น <laughs> ขาบ่แข็ง
เดินเดินเดินยายยาย
เอาละครับเปลี่ยนทีมหรือเปล่า เบอร์สิบเจ็ดเฮ้ยเบอร์
นั่นละนั่นละยิบไป
เบอร์แปดครับเบอร์แปดที่ที่
เดินเดินเดิน เดิน
บักลาดพ่อได้ลงบ่ลูก
มันก็ต้องดันขึ้นไป
อะไรครับ
บักลาดเตะเราบ่ลูก
เตะแล้วครับ
เออบ่ ถ้าถ้าชนะค่อยสิได้เข้าไปชิงกับเขา
เบอร์แปดเบอร์แปด
ซุปนี่เหรอบ่ หมายถึงว่าเขาเขาแข่งเขายืน
นี่
ถ้าทีมใดที่เตะชนะค่อยเข้าไป
เดินเดินเดิน
ไอชิบอกเมื่อกี้ไอชิเบอร์แปดยิงเข้า
ก็ต้องไล่สูงไอ้ที่ไอ้บอกอ่ะก็ต้องไล่สูง
แต่มาคนยางมานะ
ป้อมป้อม ป้อม จังหวะจังหวะไหนปล่อยปล่อย ไอ้เตี้ยของของกรรมการเตี้ยของกรรมการอ้อมไป อ้อมไปอ้อมไปอ้อมไปอ้อม เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มาที่เบอร์สิบเอ็ดครับยิง
เอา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 อย่าเอ้ย เฮ้ย
อย่างเดียวเดียวกัน
มาแล้ว
เอ้ย
ว้าว
บ่เฝ้าแม่
ครับลูกนี้
เสียหลักเองเนี่ย
นะล่มเองแม่
ขาวันเสียหลักเอง
โอ้ มันยกมือขึ้นได้ทีนี่ว่ามันเห็นยังไง ชี้ชี้ลงมาชี้ชี้ ชี้เยี่ยเยี่ยตัวหลัง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อ่ำคือได้มาตู่ เขาคือว่าไอ้
กล้าพูดกล้า บ่ต้องไปบ่ต้องไปบ่ต้องไป ต้องยืนดักไปยืนดักไปพูดนึงนะ กล้าตัวหลังกล้าตัวหลังตัวหลังกล้าตัวหลังเออปล่อยปล่อยปล่อยเข้าไปเลยปล่อยเข้าไปเลย ให้เขาได้เข้ามาเดี๋ยวเมื่อยเดี๋ยวเมื่อย นั่นละนั่นละ เข้าไป
ยังไม่จ่ายครับลูกนี้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นชี้บอกไปชี้บอกไป
บอลส่งคืนหลังมาเบอร์ยี่สิบเอ็ด ยิงแล้ว ต้นกล้าครับมาที่ต้นกล้า บอลโยกมา
อีกห้าที
คืนหลัง
อ๋อ
ตัดไปสนามไป
เกือบเข้า
ห้องเนื้อกว่าอยู่ จะเป็นเล่นเราจะมอง
เฮ้ย เกือบแล้วใคร
ชี้ชี้ชี้
ปีแปลกข้างหลังหมีแก้ว
ใจเย็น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  อย่าล้นใจเย็น
ส่งไปแต่หลังไปครับ
เอาเหี้ยนี่
เออจบแค่ไหนชี้
เอาละครับไก่ซิ่งได้เล่นบอล
ดึงไปพุ่นไหม
ไปไปเคลียร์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 
ใจเย็น อย่าพลาดนะ
ไปไปชี้ไป
เบอร์ยี่สิบเอ็ดครับ อาชีพครับมาแล้วเบอร์
เฮ้ยไม่
ไปไป
ทำประตูนำสองหนึ่งนะครับคนนี้
เปลี่ยนบอลเลยไปหาเปลี่ยนแรกกันเลย
เบอร์ยี่สิบสอง
ไปไปเคลียร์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  ดีดีดีถอยถอยถอย
ไตเติ้ล
ถอยมาถอยมาเดินถอยมาเติ้ล
เบอร์ยี่สิบเอ็ด
ใจเย็นใจเย็นบิดดึงเข้าตัวนะ
อี
เชื่อเชื่อ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเปลี่ยนเลย
แม่ แปะสาลงไป
ลงเลยลงเลย
ไปไปมัวเด้อ
แปะสา
อาชีพลูกละสองร้อยบาทนะครับลูกละสองร้อยบาท
ตามันดีอยู่มันนั่นมันมันมันยาน
มาข้างสนามใต้
ชี้ชี้ไม่ต้องขึ้นไปชี้บอกมูพร้อม มันเมื่อย
เออเดี๋ยวไปลองได้
สามนาที สามนาทีโดนเติมไปดิ
เออนั่นละ โอ้ย
ยิงยังไม่เข้าครับตรงนี้แต่โต้กลับได้เปล่า ได้
เอาเหี้ยอย่า
โอ้โหครับลูกนี้
ยิ้มนี่ยิ้มนี่
เฮ้ยนิดเดียว โอ้ยนิดเดียว
บอกแล้ว
ยิงโดยเบอร์ยี่สิบเอ็ดครับ
ไอ้บอกแล้วบอกว่าอย่าเล่น
รับไปแล้วสาม
สองนาทีสองนาที สองนาที สองนาทีสองนาที
เดี๋ยวเอาเมื่อยจังหน่อยกินน้ำมัน
เอาเหี้ย
ไปที่พ่อปิดครับ
ผู้ดีก็บอกเลยพอฟังเว้ย
เอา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  อ่า
ชี้ชี้ไม่ได้ชี้พี่
คนเดียวของสองประตู
จบแล้วหมดแล้วนี่
สองประตู
เปลี่ยนเลยมันหมดแล้ว
โอ้โห วันนี้มาแล้วครับเบอร์ที่เจ็ดของเรา
เปลี่ยนเด็กเลยก็ได้มันหมดแล้วนี่ นาทีเดียวนาทีเดียวเปลี่ยนเด็กเลย
เข้าชิงทันที
ออกมาก่อนเดี๋ยวเกิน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 
เออก็ไหวเขาลงเดี๋ยวเราจิบเวลาเลยเมีย
อ๋อมันสาม
สายเกือบให้แน่นนะครับ
เกิน
ผู้เสียงครับ
เมื่อกี้นี่มันเกิน
บอกเมื่อกี้อ่ำ
เอามันเล่นกันสามคนนั่นเลย
เออ
โอ้โหครับ
เดี๋ยวผม
ตัดลงไปตัดลงไปตัดลงไป
โยละมาอยู่บ่ ว่าผู้ใดชวนนายโยเตะ
ชี้ชี้ถอยลงมาถอยลงมาถอยลงมา
ถอยถอยถอย
เลยเรียนกันเลยเวลาที่มันเรายังเปลี่ยนแลนด์เบิดแลนด์ปิดตัว
เบิกพ่อผมเตะนะไหมนะ พ่อผมเตะนะ ขึ้นเยี่ยที่เนี่ย
ได้แต่กูมานั่งมาทางนี้เลยได้
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับลูกครับ
กูจิ้มหมูกูก็บอกจิ้ม
เวลาไม่มากแล้วยิงสวนไปเลย
หมดแล้วนี่หมดแล้ว เปลี่ยนเลยเลยมันหมดแล้วเปลี่ยนเลย
ไก่ซิ่งยังนำอยู่
แค่ดีเลย
เกมนะ
เออครบแล้วใช่ปะเดี๋ยวลงเบิร์ดแล้วปะ
หมดเวลา
เอาสัวเบิร์ดแล้ว <laughs> ดีอยู่ อยู่ในเฟรมอยู่